ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BALMUDA diary นะคะ ก็วันนี้เป็นคอนเทนต์ที่พิเศษมากๆ ไม่อยากจะให้พลาดกันเลย หลังจากที่เราลงคลิปทำอาหารวีแกนไปนะคะ ก็มีเพื่อนๆ message มาหาเราว่าอยากจะให้เราช่วยรีวิวเจ้าเครื่องตัวหนึ่งที่เห็นในคลิปวิดีโอ วันนี้นะคะ เราก็เลยจะมารีวิวเครื่องตัวนี้เลย เครื่องปิ้งขนมปัง Malbuda นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวถึงฟังก์ชันการใช้งาน ปิ้งขนมปังแต่ละประเภทเป็นยังไง แล้วก็คุ้มค่าไหมที่เราซื้อมา ก็เดี๋ยวมาเริ่มจากประวัติของเครื่องปิ้งขนมปังตัวนี้ก่อนเลยนะคะ ประวัติคร่าวๆของเจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ ก็เริ่มมาจากคุณเทราโอะซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง Malbuda เขาได้ไปแคมปิ้งกับพนักงานที่บริษัท แล้ววันนั้นเนี่ยด้วยสภาพอากาศก็เป็นสภาพอากาศเย็นแล้วก็มีฝนตกปรอยๆ วันนั้นพวกเขาได้ปิ้งขนมปังทานกัน หลังจากที่ทานแล้วเนี่ยก็รู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันอร่อยมากเลย มันเป็น texture ที่ไม่เคยทานที่ไหนมาก่อน พอเขากลับมาจากแคมปิ้งกันนะคะ เขาก็เลยได้มาพยายามคิดค้นเครื่องปิ้งขนมปังเพื่อที่จะให้ได้ขนมปังอย่างวันนั้น แต่ทำเท่าไหร่มันก็ไม่ได้สักที หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ค้นพบว่า key point ที่สำคัญในวันนั้นที่ทำให้เครื่องปิ้งขนมปังปิ้งออกมาได้แบบพิเศษมากๆ อร่อยมาก นั่นก็คือน้ำฝนนั่นเอง key point ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของ Malbuda เนี่ยก็คือ user experience ที่เขาอยากจะให้ลูกค้าที่ซื้อไปได้รับประสบการณ์การทานขนมปังที่ไม่เหมือนที่ไหนมาก่อน ก็คือเนี่ยนะคะเขาแบ่งมาให้เลยว่าถ้าเราอยากทานขนมปังอันไหนเนี่ยเราก็หมุนไปที่ขนมปังชนิดนั้นได้เลย อย่างที่เขากำหนดมาให้นะคะ ก็จะมีขนมปังหน้าปกติ แล้วก็มีขนมปังที่โปะด้วยเนย แล้วก็เป็นขนมปังแบบแข็งๆฝรั่งเศส แล้วก็มีครัวซองนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีอุณหภูมิมาให้ 170 200 แล้วก็ 250 นี่นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเวลาที่ไว้ปรับ แล้วก็ข้างบนนะคะ เขาก็จะบอกมาให้เลยว่าถ้าเป็นขนมปังแต่ละชนิดเนี่ยจะต้องใช้เวลาปิ้งเท่าไหร่ เราก็หมุนตามนี้เลย ช่องที่ไว้ให้ใส่น้ำลงไป ก็นี่เขาจะมีถ้วยนี้มาให้ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะ แล้วก็เทน้ำใส่นี่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปอย่างนี้ นี่ก็ประมาณนี้ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองสาธิตปิ้งขนมปังกับเครื่อง Malbuda กันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าปิ้งขนมปังแต่ละชนิดเนี่ยมันจะน่าทานขนาดไหน นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองปิ้งขนมปังทานกัน ก็เดี๋ยวเราลองขนมปังเพลนก่อน ก็จะเป็นขนมปังแป้งข้าวสาลีนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองปิ้งกัน ถ้าเกิดว่าอยากให้ด้านไหนกรอบเป็นพิเศษนะคะ ก็อาจจะเน้นเป็นด้านนั้นวางเข้าไปด้านในนะคะ เพราะว่าความร้อนเนี่ยด้านในมันจะกระจายได้มากกว่า นี่มีความแบบน่าทานมากๆ มันก็จะแบบ กรอบข้างนอกนะคะ กรอบแบบบริเวณด้านบน แต่ถ้าเรากัดลงไป มันก็จะมีความแบบจุยซี่นุ่มๆ texture มันจะพิเศษมากๆ มาลองทานกัน ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองทาน ขนมปังนี้กันนะคะ เมื่อกี้เราเป็นสูตรแบบใส่เนยไว้ตรงกลาง ขนมปังก็จะออกมาแบบน่าทานมากๆเลย สีในกล้องมันอาจจะดูแบบซีดๆหน่อยนะคะ แต่ว่าสีของจริงเนี่ยมันจะแบบนวลมากเลยอะ แล้วก็หอมมาก เดี๋ยวมาลองทานกัน ดีมากเลยอะทุกคน คือ เนยอะมันจะแบบ กระจายตัวออกมาอยู่รอบๆขนมปัง อยู่ทั่วขนมปังเลย แล้วก็ texture ก็ยังแบบมีเอกลักษณ์ที่เป็นความคงความเป็น malbuda เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาลองอบครัวซองด้วย malbuda กันนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครชอบทานครัวซองมากๆอ่ะ เราไม่อยากให้พลาดซื้อ malbuda เลย เพราะว่าเวลาที่อบครัวซองผ่าน malbuda มันอร่อยมาก เราสามารถเลือกไปที่โหมดครัวซองได้เลยนะคะ สำหรับเวลาเนี่ยรอบนี้เราอยากทานแบบกรอบๆหน่อยก็เราก็เลือกไปที่ประมาณ4นาที นี่ดูนะทุกคน คือแบบมันเหมือนเพิ่งออกจากเตาที่ร้านใหม่ๆเลยอะ อุ๊ย มันดีอะทุกคน กรอบอะ ได้ยินเสียงกรอบปะ อือหือ ต่อไปจะเป็นขนมปังไส้กรอกนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองอบกันดู ก็จะมีแบบความกรอบนอกนุ่มในเหมือนเดิม แล้วก็น่าทานมากๆเลย ใช้อันนี้อยู่ที่ นี่นะคะ ก็ยังอบพิซซ่าได้ด้วย นี่ก็จะเป็นพิซซ่า แต่ว่าอันนี้จะเป็นพิซซ่า frozen นะคะ แป้งที่ได้มาก็จะมีความแบบนุ่มๆ นี่ตรงเนี้ยก็จะแบบน่าทานมากๆ ทุกคนดู คือมันน่าทานมากๆเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่เราโปะหน้าชีสไปนะคะ โอ้โห คือดีอ่ะ คือน่าทานมาก โอเคค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวสั้นๆ แล้วก็อบขนมปังเป็นตัวอย่างให้ดูสำหรับเครื่องนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราอยากจะมาสรุปคร่าวๆอีกรอบนะคะ ให้ฟังกันว่าสำหรับเราเนี่ยเครื่องนี้เนี่ยมีความคุ้มค่าไหม ตั้งแต่ที่ซื้อมาเนาะ ก็ตั้งแต่ที่ซื้อมาเนี่ยเราสำหรับความคุ้มค่าถ้าเต็ม5แล้วก็ให้ประมาณ4สำหรับเราเนี่ยรู้สึกว่าเครื่องนี้คุ้มค่าเพราะว่าเราได้ใช้งานจริง แล้วก็ ถ้าความแตกต่างของขนมปังอะค่ะที่เราทานมาจากของมาบูด้าเองแล้วก็จากเครื่องปิ้งขนมปังธรรมดาที่เป็นเครื่องปิ้งขนมปังที่เอาหย่อนลงไปแล้วก็เวลาขนมปังได้ที่ก็คือเด้งออกมาอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า texture มันค่อนข้างต่างกันกับขนมเครื่องปิ้งขนมปังธรรมดาเวลาที่เราทานเรารู้สึกว่าเราต้องรีบทานเพราะถ้ายิ่งปล่อยไว้นานอะขนมปังมันก็จะเย็นเร็วแล้วก็ texture มันจะแบบมันไม่อร่อยอะทุกคนมัน texture มันจะแบบว่าคลายตัวได้เร็วแต่ว่ามาบูด้าเนี่ย ระหว่างที่เราทานแล้วถ้าสมมติว่าเราทิ้งระยะเวลาไปสักพักอะค่ะขนมปังมันก็ยังอร่อยอยู่ซึ่งมันก็แบบประทับใจมากๆคือ texture มันหาที่ไหนไม่ได้แล้วก็ อีกเรื่องนึงคือเรื่องของดีไซน์ใช่คือเราชอบดีไซน์นี้นะคะคือเขาคิดมาแล้วคือดีไซน์มันสวยแล้วก็มีความมินิมอลแล้วก็เข้ากับห้องเราแล้วก็เลือกสีขาวมาด้วยถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้เนี่ยก็คือจริงๆเราก็ตั้งใจให้เครื่องเนี้ยมาเป็นเครื่องประดับในห้องเราด้วยแหละถ้าเราไม่ได้ใช้ก็คือวางไว้ในมุมมุมหนึ่งของห้องมันก็สวยดีแต่ว่าข้อเสียมันก็อาจจะมีในแง่ที่แบบมันเครื่องมันใหญ่แล้วถ้าสมมติว่าพื้นที่ของบ้านบางคนเนี่ยไม่ได้มีพื้นที่แบบเก็บของเยอะไม่ได้มีตู้เยอะมันก็อาจจะแบบว่า หาที่เก็บไม่ได้อะไรประมาณนี้เพราะว่ามันก็จะไม่ได้ขนาดมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็แตกต่างจากเครื่องปกติทั่วไปถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องทั่วไปแล้วก็อาจจะเก็บไว้ในตู้ได้จะใช้เมื่อไหร่ก็ค่อยออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะใช่แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงจะ ค่อนข้างสูงเลยแหละก็เราซื้อมาประมาณเราจำไม่ได้แต่ว่าคร่าวๆมันก็หมื่นต้นๆนะคะตอนนั้นที่เราซื้อจะเป็นช่วงโควิดที่เราต้องกักตัวกันประมาณปีที่แล้วอ่ะมันก็อยู่ประมาณหมื่นต้นๆก็เป็นร้านรับพีก็สำหรับรีวิววันนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับ เพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อเครื่องปิ้งขนมปังมาไว้ที่บ้านหรือว่าหลายๆคนที่กำลังคิดว่าเราจะซื้อ Malbuda มาไว้ดีหรือเปล่า เราจะยังไงดีนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็หวังว่าจะช่วยประกอบการตัดสินใจนะคะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไปแล้วนะคะแล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย